สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ พ่อมีกำลังใจเยอะแยะเลย ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ เดี๋ยวพ่อจะทานน้ำเต้าหู้ต่อนะคะ น้ำเต้าหู้กับชามะนาว แล้วก็กินกล้วย กำลังบี้กล้วยอยู่นะคะ <laughs> กล้วยจะเปลือกดำ เพราะว่ามันงอมจัด เอาเข้าตู้เย็นเลย สวัสดีค่ะ <coughs> พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว พ่อมีกำลังใจเยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อกำลังใจขยำกล้วยบี้กล้วยไว้กินกับยาหลังอาหารนะคะ กล้วยมันจะเปลือกดำเพราะมันงอมมาก งอมแล้วก็ไปเข้าตู้เย็น
อืม
เข้าตู้เย็นเปลือกดำเลย
อืม อืม
นี่เป็นกล้วยนิโก พ่อกินกล้วยนิโก
วันที่30อะ เท่าไหร่
30กับวันที่3
30 30
มี30วัน 30วันอาทิตย์ กลับวันที่3ถึงเช้าวันที่4นะ
อืม
กลับวันที่ 2ก็ได้เดี๋ยวกลับวันที่2ก็ได้
มันมี
เดี๋ยวกลับวันที่2ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะ
อืม ไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วกลับวันที่2ก็ได้
ไม่ต้องเป็นห่วง งานเรียบร้อย อืม